อ่ะมาวันนี้ฮะ KAMHUY ฮะจะมากระทืบจอห์นซีน่ากับพี่โต <laughs> ในแมตช์ Fall Count Anywhere ครับ จับกดที่ไหนก็ได้
อัน อันนี้ แม่งโคตรพยายามสร้าง
โอ้
เปิดตัวมาก่อนครับ คนแรก
โอ้ โน
ทำไมสังเวียนมันเล็กจังวะ
มาแล้ว
อันนี้มันเป็นงานเล็กไงพี่งานญี่ปุ่น
เออ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี งานเล็กอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอาดิเราควรเอาหน้ามา
อันนี้อยู่ญี่ปุ่นไงเรามาญี่ปุ่นก่อน เราต้องเริ่มอะไร เราต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน
จอร์ซีน่าแม่งมางานเล็กด้วย
เออจอห์นซีน่ามาแบบเปิดตัวเดบิวต์นักนักนักมวยคนใหม่ไงก็เลยแบบมาช่วยช่วยน้องๆให้เขาได้เกิดเร็วขึ้น
มา ใช่ เห็นเดบิวต์ KAMHUY กับตัวพี่โต
เออ
อืม มาแล้วครับผม นี่ ไอ้เหี้ยแล้วยังไม่เปลี่ยนท่าเปิดตัวกูด้วย
จะได้ไอ้นั่น ยังไม่ได้เปลี่ยนคุณไปเลือกเอาเองก็ได้มาแต่งคุณบังคับผมหน้าจอผมได้เลย
<laughs> โอเค
ไอ้เหี้ยเสื้อแบบแม่งบอกแบบแม่งบอกอ่ะไอ้เหี้ยเออนี่กูนะอะไรอย่างเงี้ย
โลโก้ทั้งตัว
แต่แม่งปั้นหน้าโคตรเหมือนอะมึงต้องมานั่งปั้นเอาเลยเหรอหรือว่ามึงสามารถอัพรูปโหลดและ generate หน้าเอาได้
อัพรูปอัพรูป
ไม่ไม่ไม่อัพรูปไปปุ๊บมันจะมันจะเป็นมันจะเป็นโครงหน้าไอ้มันจะเป็นหน้าพี่แล้วเราก็มาปั้นหน้าให้มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะ
เฮ้ยเท่ว่ะ อ๋อเราเอาหน้ามาทาบแล้วเราปั้นหน้าเอางี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เหี้ยชุดแม่งเหมาะเหี้ยชุดแม่งโคตรเหมาะกับมวยปั้มญี่ปุ่นเลยเหี้ย
นี่พี่โต
เออชุดไม่มวยปั้มญี่ปุ่นเลยเฮียชุดอะ
เป็นไงพี่โตอ่ะ
สัตว์เอ้ย
ผมจะประวัติศาสตร์เลยที่กูเล่นมา
นี่ตั้งใจนำเสนอมากอ่ะ
สี่ชั่วโมงหกหกหก
นี่
ไม่รู้ได้
ขวัญใจมหาชนก็ต้องมาทุกงานนี่
ว้า ว
เมือง
ขวัญใจมหาชนมาแล้ว
ญี่ปุ่นนะปั้มในหอประชุม
You can see me
อันนี้เป็นงานรับปริญญาของไอ้เลเวนมัน
ทำกันให้ดูเป็นขวัญใจ
เออ
โอ้โหแม่งโคตรรวย
ไอ้ไอ้ไอ้
มีเงินจ้างอย่าง
<laughs> ไอ้คนไอ้คนที่เชียร์นี่ไอ้คนที่เชียร์นี่ก็คือบัณฑิตทั้งนั้นนั่นน่ะนั่งนั่งอยู่นะยืนยืนนะอันนี้บัณฑิตราชภัฏ
ไม่รู้ตอนไหนวะ
<laughs> มาครับผม
เดี๋ยวบอกสอนพี่เก้ก่อนนะสอนพี่เก้ก่อนพี่เก้ใช้จอยเหมือนกันสอนได้อยู่
ไอ้เหี้ยไพโล
กดอ่าตัว X ไอ้สามเหลี่ยมมันจะเป็น
อืม เรา
reverse พี่
ระวังสอนกูแอบต่อยเอาละพอละลงเดี๋ยวลงไปหาอะไร หาอะไรกินข้างล่าง
แต่ถ้ากดค้างมันจะเป็นการบล็อกมันจะเป็นการบล็อก
เออเอาเออนะ
เอา
กูกูจะลงกูจะลงไปข้างล่าง
เอา เอา อะไรเรา
กดกด
เฮ้ยมันลงยังไงผมลืมละเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 จอห์นซีน่าอย่าเพิ่งไปอยู่ห่างกันทีแล้วก็ใส่กัน
อ่าของของพี่ถ้าจะลงต้องกด อาร์ หนึ่ง นะพี่ผมขอบอกเป็นปุ่ม PlayStation ดีกว่าจะเข้าใจมากกว่า
อ๋อนี่ไงเจอละ เอาละ
ตัวท้ายตัดบัสกัน
เอ้ย
เอ้ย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 
อ้าว
เออเอาเฮียนาฟาเสาโอ้โห
ลงได้ลงได้
ไปใส่กันไปเดี๋ยวกูหาวิธีหาของข้างล่างก่อนมันหยิบของไงวะ อ๋อนี่
พี่พี่พี่กดจับอ่ะพี่กดจับแล้วพี่กดสี่เหลี่ยมไอ้กดสี่เหลี่ยมหรือ
นี่ไง
X ก็ได้มันจะเป็นการใช้ท่า
นี่ไงมาแล้ว
โอ้ ยที่โรงเรียนไป
ญี่ปุ่นต้องนี่ตอนเรียนไม่ชอบอ่านหนังสือ ตีเลยเฮ้ยอีกิโตมา
เอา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 อะไรอะไรเรา
ส่วน KAMHUY เดินเล่นนะ
มานี่ขึ้นสังเวียนไป
กดโอย้ำอีกรอบมันจะเป็นเหวี่ยงพี่
แมตช์นี้จับกดที่ไหนก็ได้นะ
ลง ขอบสนามไป
เฮ้ยอย่า
คนกระจอกไม่คุยเวทีเดียวกันกับกูเอ้ย
นี่แน่ หัด
ก็มวยเขียวอยู่คนเดียวเลยโดด
เฮ้ยเอ้ยอะไรพี่โตโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโตมาแล้ว
นี่เลย
ใจเย็นใจเย็นพี่โตใจเย็น
เอาจับไม่ได้จับอุ้ยแม่ง
นี่ไง
reverse ได้
กูเอามาต่อยจอห์นซีน่าเฉยเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
นี่
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโตไอ้สัสกูว่ากูโดนกูโดนยำตีนกูไปก่อนไอ้เหี้ยอ้าย
เอาเอาดิ นี่นี่จับ
โอ้
ดูเพก
ย
Suplex
ไปดิ
Suplex
ไอ้นี่แน่อะไรเรา
เฮ้ยเอาที่กูไอ้
ผมนักมวยปั้มมีฝีมือคุณอย่ามา ไปละ
เล่นอะไรกัน
ซีน่าลุกขึ้น
เอ้
เล่นมวยปั้ม
มา
ยมึงทำอะไรพี่
เล่นมวยปั้ม
เล่นด้วยเล่นด้วย
รุ่นพี่มึงนะเว้ยรุ่นพี่มึงนะเว้ย
มามามาเตรียมเตรียมเตรียม
ขึ้นไปซีน่า
อ้าวมาพอดีเลยอย่างงี้ก็แปะเอา
คือคนแก่ หลบได้
ไอ้รอเหี้ยอะไรเราสวดหน้า
ไอ้เหี้ยกู โอ้ย
สวดหน้าไปดิ
โอ้ยแม่งไอ้แม่เย็ดเอ้ยเอ้ยโอ้ย
นี่แน่ตีนคู่
เย็ด เอาจอที่หน้ากูล่วงได้ไง
เอาเอาทำไมโดนอีกคนเอา
ตอนนี้หน้ากูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยยูปิโตไอ้สัตว์
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไอ้เหี้ยแดงแจ๋เลย
นี่นี่ดูดูท่า
แบบนี้ไม่จำเป็นต้องปั้ม
ท่าเรียก
ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องปั้มบนเวทีก็ได้นะเพราะว่ามันจับกดที่ไหนก็ได้แบบนี้อืมสุดโต
นี่นี่ เอามันออกไปข้างหลังได้ไหม
นี่
โอ้ยโอ้โอ้เจ็บ
ข้างหลังไม่น่าได้ว่ะโอ๊ย
ต่อยหลังงูต่อยหลังต่อยหลังหัว
อะไรละบล็อกแล้วต่อยเลยซีน่าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเคาน์เตอร์ได้
โอ้ย
เอ้ยเจีซีน่าแม่งโหดว่ะ
เดียวเหรอ ที่ทำอีเวนต์อยู่
โอ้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  เอ้ยมาเลยเอาดิ
น่าจะใส่ท่าเต้นว่ะผมน่าจะใส่ท่าเต้น
อืม อืม เตะมานี่ ดี ดี ที อย่าโตแม่งโตแม่งเก็บ stack แล้วไอ้เหี้ย
เย้ขอเสียงคนดูหน่อยครับเฮ้ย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 
เก็บ stack เหรอมันนี่ดิเฮ้ยเหี้ยปากกูได้
อะไร
เฮ้ย
นี่
อือ
นี
เฮ้ย
หือ่
เยโด
เฮอริ
รัสเซียนสุ
เฮอริไข่แล้วหน้าไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
ยิง
มาจากไหนวะ
ลงมานี่
กูโดนกูโดนลุม
มานี่
เหี้ยกูไปกูโดนลุม
ไปไหนไปไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกู
ไปละ
มันพวกเหี้ยอะไรจอห์นซีน่าอ่ะ
เหี้ยหาอาวุธแป๊บนึงเนี่ยหยิบอาวุธ
โอ้ยโอ้ยโดน reverse
เออลงมานี่
เอาละ ตอนเรียนตอนเรียนไม่มีลิฟต์ใช่ไหมชอบขึ้นบันไดใช่หรือเปล่า
โอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย
เอ๊ะมันโยนตัวไหนอะ อืม
ไม่รู้ ไม่รู้ปุ่มคีย์บอร์ด
ผม
ตี
นี่ไงโยนใส่แม่งเลย
โอ้ย กดปลากด
กูหา กด
กดปลากดโออย่างนี้
โอ้โห
เป็นภาคแรกที่ปลาได้พี่
นี่มันหาของไงกูลืมไปละเมื่อกี้กูยังหาอยู่เลย
หนึ่งลุมสองได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้ยเมื่อกี้ลุมกู
เอ้ยมันพิ้วเอามันพิ้ว
นี่
โอ้
อะไรดิ
นี่สินะประสบการณ์ที่เล่นมวย
ไอ้เหี้ย
เออโยนใส่แม่งเลย
ปั้มมาหลายภาค ใช่ไหมประสบการณ์ที่เล่นมวยปั้มมาหลายภาคสินะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ เหี้ยกูโดนละ
ต่อให้เล่นคีย์บอร์ดก็ยากเฮ้ยซีน่าโดดโอ้โหโดด
เออ ต่อให้เล่นคีย์บอร์ดกูก็ยังใช้ได้อยู่เว้ยเฮ้ย
อะไรนะโอ้
ฮีนี่
ดูจอห์นซีน่ามึงเห็น
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูได้ไง
เฮ้ย
โอ้เล่นเล่าเล่นเล่า
อุ้ย
เฮ้ยวันนี้ผมมาดู
โอ้ยโอ้ยคำหวยมันมันเขียวคนเดียวแล้ว
ผมดู วัดดู เอ้ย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  นี่แน่ช็อปบัก ช็อปเอ้ยชิบหายโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยมวยหมดละ
อาจจะจุดเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแอตติจูดมาแล้ว โอ้เรียบร้อยเลย
แล้วก็เอาซีน่าต่อเอาดูไหม
โอ้ยเปิดตัวมาก่อนครับผมจากเวสต์นิวเบอรี่แมสชาชูเซต น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จอห์น ชี้หน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร หือ
โอ้ยดีมั้ง
หือ หือลุม พระเอกไหม โอ้ยไอ้เหี้ยนี่บัง บาเลตบังอือลบ
เล่น มันมันไม่เบรกมันไม่เบรก
นี่ คือ คนมันจะลุมทำไมอ่ะ
ไม่ นี่พระเอกจริงปะเนี่ย ไม่เล่นเป็นตัวร้ายเลย ต่อคู่เลยไอ้เหี้ยโคตรโหด
โอ้ยลุมเหรอ มาแล้วเปิดใต้เวทีแล้วบาเลต
โอ้ย
กีตาร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกีตาร์
ตาย ตาย
โอ้ย
โดนลุม
โอ้ย
โอเคซ้ำ
โอ้ย นานแล้วอาจารย์
โอ้โหเอาจะตายเหี้ย
แท็ก
เออกูจะเข้าไปยังไง
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
กูจะเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยตายโอ้ยเหี้ยเอ้ยวะดิ เป็นทีมไม่ไงล่ะ โคตรทีม ดูเคนถือไม้ลอยอ่ะ โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเอาไปเขารับเข่าเขา
เออ
เอาโดนช่วยโดน
เฮ้ยความหมายไว้ผู้ชนนี่นะเออสักที
ไม่จำเจ็บไม่จำ
โอ้ เหี้ยเคนไม่โคตรน่ากลัว เฮ้ยอะไร เฮ้ย
Well, well, it's the big show.
เฮ้ยโอ้ยสับ
อ่าโอ้เอาหลับ
สนับ สนับเข้าหน้าไปละทีมพระเอก โอ้โห ตาย หายยกตี ยับ
แลนดี้แม่งโดนลุมฟาดอะโคตร
ดีลูโดนลูกกระทืบ
ฉันไม่เคยแค่เธอเลยสักนิดตอนที่เธอไปฉันไม่เคยคิด มันก็มีแค่เธอที่ไม่หยุด speed หยุดที่ใครแล้วอย่าไปคิดถึงคนที่ไม่เคยแคร์เลยสักนิดพอเลยพอแล้วอย่าไปยึดติดพอเลยพอ พอแล้วพอกับคนเลวๆอย่างเธอฉันควรจะพอ ฉันไม่เคยแค่เธอเลยสักนิดตอนที่เธอไปฉันไม่เคยคิด